แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ต้อนรับปีมังกรทองครับตรุษจีนปีนี้เพิ่งผ่านมาหมาดๆถ้านึกถึงมังกรเนี่ยก็ต้องเมืองมังกรนครสวรรค์เราสองคนเลยพาท่านผู้ชมมาเช็คอินกันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
นี่
จุดเช็คอินกินเที่ยวช็อปแห่งใหม่ใจกลางเมืองที่เขาตกแต่งเป็นสไตล์จีนโมเดิร์นทั้งหมดเลยครับผมเพิ่งเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองปากน้ำโพเลยค่ะ นอกจากกินเที่ยวช็อปแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีจุดเช็คอินให้ถ่ายรูปอีกเพียบเลย แต่ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวแล้วคุณผู้ชมหิวเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เข้าไปที่ Food Patio ของเซ็นทรัลนครสวรรค์ได้เลยนะคะ ที่เนี่ยเขารวมเอาร้านดังจากนครสวรรค์ ร้านเด็ดจากกรุงเทพ รวมทั้งร้านดังอื่นๆอีกเพียบกว่า 300 เมนูอยู่ที่ชั้น G นี้เอง พูดแล้วหิว เข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ไปครับฝน มาเริ่มกันที่ร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดนครสวรรค์กันเลยครับกับร้านแรกภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์
พี่หลีค่ะถามเลยอยากรู้มากว่าเมนูแนะนำของที่ร้านคืออะไรบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวแรกเลยก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดไก่เนื้อนุ่มนะคะตัวที่สองเลยเนี่ยข้าวอบหนำเลียบนะคะข้าวอบหนำเลียบเนี่ยก็จะหอมกระทะแล้วหอม หนำเลียบกับหมูสับ อร่อยมากๆตัวสุดท้ายก็คือผัดหมี่ฮกเกี้ยนหมี่ฮกเกี้ยนของเราเนี่ยเส้นเล็กนะคะแล้วก็เหนียวนุ่มมากทานแล้วแบบนัวมากต้องไปลองค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบอาหารอีสานแซ่บๆนะครับผมบอกเลยต้องร้านนี้เลยครับบ้านอีสานนครสวรรค์ครับผม
ซอจ๋าขาเมนูของร้านที่ห้ามพลาดเลยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะส้มตำไหลบัวลูกชิ้นปลากายนะคะ
โอ้มารวมกันด้วย
ซึ่ง ใช่ค่ะ อันถัดไปก็จะเป็นส้มตำไข่เค็มนะคะ รวมเครื่องปรุงเปรี้ยวเค็มหวานออกมาเป็น 5 รสนะคะ
โอ้ค่ะ
อีกเมนูก็จะเป็นปิ้งปิ้งย่างย่างนะคะไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างสูตรพิเศษของร้านนะคะ น้ำจิ้มแจ่วอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ
อีกหนึ่งร้านเด็ดของนครสวรรค์ที่ต้องบอกต่อนะคะ ร้านนี้เลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณสูตรราชครู ร้านนี้เมนูเด็ดของเขาคือก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟค่ะ
มาที่ร้านนะคะก็พลาดไม่ได้เลยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟค่ะ จะเป็นเซตที่มีเส้นรวมนะคะ ทั้งหมูแล้วก็มีเนื้อด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ เป็นสูตรโบราณนะคะ มานครสวรรค์ก็ห้ามพลาดคือทอดมันปลากายนะคะ หมูสะเต๊ะแล้วก็จะมีลูกชิ้นปิ้งไว้ให้ลูกค้าได้ทานด้วย
ส่วนใครที่ชอบกินขนมจีนน้ำยาเนื้อปลาแน่นๆนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ร้านข้าวแกงพริกน้ำปลา by S&V ค่ะ
มีเมนูอะไรมาแนะนำพวกเราบ้างครับผม
ค่ะของเรานะคะก็คือจะมีเป็นเซตขนมจีนค่ะ ของเราจะมีน้ำยากะทิค่ะ น้ำยาป่าแล้วก็จะเป็นน้ำเงี้ยวค่ะ ถ้าเป็นกับข้าวนะคะ ตัวข้าวแกงจะมีไข่พะโล้แล้วก็เป็นปลาดุกฉู่ฉี่นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่ารสชาติเข้มข้นเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่ขายดีนะคะ ก็คือจะเป็นพะแนงหมูค่ะ
ปิดท้ายเอาใจคอกาแฟกับร้านโซคอฟครับ กาแฟดีๆที่ทุกคนเนี่ยต้องมาลองเพราะว่าเริ่มต้นแก้วละ 30 บาทเท่านั้น
ร้านนี้นะคะเขาเลือกใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์ดี 2 สายพันธุ์ด้วยกันทั้งอาราบิก้าและโรบัสต้าเลยค่ะ
ของผมเนี่ยเป็นกาแฟส้มใช่ไหมแก้วเนี้ย60 บาทเท่านั้นครับผม
ชาเขียวเขาก็มีนะคะ โอ้โห น่ากินทุกเมนูเลยค่ะ และที่นี่นะคะไม่ได้รวมเอาไว้แค่ร้านดังของนครสวรรค์เท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีร้านดังจากกรุงเทพแล้วก็ร้านเด็ดร้านดังอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ผัดไทยเจ้าเด็ดย่านสุขสวัสดิ์กับร้านผัดไทยรสชา และอีกหนึ่งร้านที่อยากให้มาลองนะคะ ตักข้าวกระด้งค่ะ ร้านอาหารตามสั่งเมนูเด็ดเลยคือผัดกระเพราเสิร์ฟมาในกระด้งแบบนี้เลย
ยังมีข้าวไก่คาราเกะ ไก่ทอดสไตล์ญี่ปุ่น ร้านโทริมารุ ข้าวหน้าเนื้อสไตล์กิวด้งของร้านเรียวชิบ็อกซ์วุ้นเส้นสูตรอากง ของร้านเต้กุ้งอบวุ้นเส้น
วันนี้นะค อาหารน่ากินแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วนะคะ อยากจะตามมาเนี่ยมาได้เลยนะคะ ที่ Food Patio ศูนย์อาหารแห่งใหม่ที่คุณจะได้เต็มอิ่มกับอาหารกว่า 300 เมนู ที่คัดสรรจากร้านดังทั่วไทย มาไว้ที่ชั้น G เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ มาที่นี่ที่เดียวนะคะ กินเที่ยวช็อปแบบเพลินๆ ในบรรยากาศแบบจีนสไตล์โมเดิร์นเหมือนมาเที่ยวเมืองจีนเลยล่ะค่ะ
ใช่เลยครับ บอกเลยว่าสายคอนเทนต์เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับผม เพราะมีจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆเพียบเลยครับฝนและส่วนช่วงหน้านะครับป๊อปปี้กับแพมเนี่ยเขาจะพาไปเที่ยวบึงบรเพชรบึงทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในไทยครับผม พาไปเที่ยวอควาเรียมด้วยนะจ๊ะพักกันสักครู่ครับ
อุ้ย
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ป๊อปปี้วันนี้พี่ฝนกับบุชเขาไปกินร้านดังร้านเด็ดของนครสวรรค์เลยนะ
ฮะ โอ้ยอย่างนี้
แล้วเราอะ
เราน้อยหน้าแน่นอน
น้อยหน้าได้ไง
เอ้าพูดผิดเราไม่น้อยหน้าเขาแน่นอนเพราะว่าแน่นอนฮะว่าเขาพาไปกินอย่างนั้นเราสองคนก็พาไปเหมือนกัน
อ่า ไปกินไง
ไปเที่ยวสิ
เอาเหรอ
เราไปซ้ำทางเขาทำไม
เออเออจริง
ผมพามาที่นี่เลยครับที่นี่คืออาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรียกว่าภาสารนั่นเองและคำว่าภาสารเนี่ยมีที่มาจากคำว่าภาสาร
อ๋อ ค่ะ อืม
โดยการที่นำผู้คนต่างถิ่นต่างวัฒนธรรมมาผสมผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวซึ่งอาคารนี้นะครับเป็นอาคารสถาปัตยกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่มีลักษณะคล้ายสะพานแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกัน
อ๋อ อ่า
เสมือนว่าเป็นแม่น้ำทั้ง4สายมารวมเป็นหนึ่งเดียวครับทั้งปิงวังยมน่าน
อืม อืม
มาประสานเป็นหนึ่งเดียวเป็นจุดเริ่มต้นของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง
โอ้โหความรู้แน่นมาก
แน่นสิฮะเพราะยืนอ่านขนาดนี้
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้อยากถ่ายรูปแล้วยังไม่ได้สักรูปเลยวันนี้
อยากถ่ายรูปเหรอ
ใช่ต้องเช็คอินแล้วไง
ถ่าย มายืนเพื่อไว้ดี เป็นไงแพมถ่ายรูปสวยพอหรือยัง
ยังอ่ะ
อุ้ยไม่พอใจเหรอ อ่ะถ้าไม่พอใจอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปที่ต่อไป
ยังไง
ที่นี่เด็ดเหมือนกันบึงบรเพชรครับบอกเลยว่านอกจากจะได้ไปชมวิวทะเลสาบสวยๆแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีอควาเรียม
อะไรนะ
อควาเรียม
อควาเรียม
อ้าวแต่ไม่รู้อ่ะ
ก็มันแบบพูดถูกไง
accent พี่ได้เหรอ
เออไม่ได้เลยฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้ใช่ไหม แต่อควาเรียมที่นี่เขาพิเศษมากนะคุณแพมเพราะว่าที่นี่มีปลามากกว่า100ชนิด
ยังไง โอ้จริงเหรอ
และมีอุโมงค์ปลาด้วยบอกเลยว่าถ้าคุณไปยืนตรงนั้นแล้วถ่ายรูปแล้วโอ้โหปังไม่ไหว
ไปกันเลยไหมคะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปอควาเรียมไง
พูดออก accent ให้ดี
อควาเรียม
อามาอัคเคิม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออ่ะไม่ได้ก็ไปเลยดีกว่าไปไปเร็วเร็วเร็ว้
อควาเรียมถูกแล้วค่ะ เย
เร็วเร็ว เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาถึงบึงบรเพชรบอกเลยว่าที่นี่สุดยอดมากๆครับเพราะว่าเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่แล้ว
และด้านในครับยังมีอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรอีกด้วย
ไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา
อยากดูปลาแล้ว
มาเลยจ้าคุณแบม ตอนนี้เราอยู่กับพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นผมถามก่อนเลยคือถ้าเรามองจากนอกตัวอาคารเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นรูปเรือแต่อยากทราบครับท่านว่าเป็นเรืออะไรครับที่นี่
อ่า เรือเยี่ยมจุนเป็นต้นแบบของอาคารนี้เพราะเราต้องการอนุรักษ์ให้เด็กรุ่นหลังรู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยการค้าขาย
อืม
นะทางเรือที่ปากน้ำโพเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเนี่ยเยี่ยมจุนนี่มีบทบาทสำคัญมากเลย
ค่ะ อยากทราบค่ะว่าอาคารที่เนี่ยคือมันแบ่งเป็นกี่โซนนะคะตอนนี้
อ๋อที่นี่เราจัดสรรพื้นที่เป็น4โซน
อืม
อ่
โอ้
นะตามประเภทของสัตว์น้ำไปเข้ามาก็เจอโซนน้ำทะเลจะเป็น
า ค่ะ
ครับ
ตู้เป็นทรงกระบอกเป็นโน่นนี่นั่นอยู่ติดตามผนังนะ
อืม
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นโซนน้ำจืด
โซนน้ำจืด
โซนที่ 2 โซนที่ 3ก็อุโมงค์อุโมงค์นี่ก็น้ำจืด
อ่า
แต่จะมี
อ๋อ
อ๋อ
นางเอกอยู่เยอะที่เนี่ยนางเอกพระเอกนะ
อ๋อ
นางเอก
มีกระเบนลาหูมีน้องยาย่ามีพี่โยโย่อะไรเนี่ยเด็กชอบดู
อ๋อ น้องยิ้มตลอดเลยนะน่ารักมากเออ
อ๋อ เออแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่โซนเนี้ยครับผมมีความรู้สึกว่าที่อื่นเนาะจะใช้ก็ว่าเป็นน้ำเค็ม
อ่า
แต่นี่เป็นอุโมงค์ที่เป็นปลาน้ำจืดทั้งหมดเลย
ปลาน้ำจืดทั้งหมดเลย
โอ้โห
อย่างโซนที่หนึ่งเนี่ยปลาน้ำเค็มเนี่ยไฮไลท์คืออะไรครับท่าน
ไฮไลท์เหรอ
อืม
น้องนีโม่
น้องนีโม่
เออเหมือนในการ์ตูนเลย
กับน้องดอลลี่
โอ้ในการ์ตูนนี่คือเป็น
อ่า
ที่นีโม่หายไปแล้วดอลลี่ติดตามหาเนี่ย
อ๋อคือเขาไม่ได้ไปที่ไหนหรอกอยู่ที่นี่
เด็กจะมาลุมดูเลยมาดูนีโม่ดอลลี่อันนี้ก็คือพระเอกนางเอกของเราเลยคือปลาเผือกช้างเผือกหายาก
อืม
อ่า
ปลาเผือกก็หายากของเรามีปลาแรดเผือกตัวใหญ่ด้วย
หายาก
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่หายาก
ด้วย
เห็นว่าที่เนี่ยมีไฮไลท์ก็คือปลาฉลามที่เขาบอกว่าเฮ้ยเห็นแล้วดูดุมากเลย
ปลาฉลามกบใช่ไหมเออ
ไอ้ที่เราเอามาให้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ปลาฉลามจอมขี้เกียจ
ปลาฉลามจอมขี้เกียจมันยังไง
เออ
นอนแล้วก็เปิดฝาไว้นี่แหละนะ
ครับท่าน อืม
เออ
มันไม่ดุหรอกมันไม่กัดหรอกไอ้นี่กิน
อืม
เออ
นอนอย่างเดียวนะ
โอ้อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันเนาะรวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งล่ะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งจะมีโซนเขาเรียกว่าปลาแนวปะการังปลาที่อยู่ตามแนวปะการังที่เขาไปดำน้ำแล้วชมกันน่ะเราก็เก็บมาไว้ที่นี่
นี่ อ๋อ พวกปลาสลิดหินพวก
ปลาใช่สลิดหินอะไรพวกนี้เราก็เอามาไว้ที่นั่น
อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ปลาหูช้างอะไรเงี้ย
ถ้าผมเป็นคนที่กลัวการดำน้ำเรามาดูที่พิพิธภัณฑ์
อืม
มาดูที่นี่ได้ไม่ต้องไปดำน้ำ
นี้ เออเพราะว่าไม่ต้องไปเสี่ยง
ถ้าดำน้ำไม่เก่งก็มาดูที่นี่ได้เลยมีสลิดหินมีปลาหูช้างให้ดูที่นี่
เออ เออ
โอ้ นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจเนาะ
โซนสองเป็นปลาน้ำจืดนะพ
อ่า
ระเอกของเราก็ปลาเสือเสือตอ
อ๋อ
ครับ
มันจะมีเสือพ่นน้ำไอ้นี่เป็นนักแม่นปืนเลย
โอ้โห
ยังไงครับท่าน
อยู่ในน้ำเนี่ยมันยิงแมลงลงมากินได้แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ว่าตอนนี้จะเริ่มหายากขึ้นก็คือเขาเรียกว่าปลาช่อนงูเห่า
ทำไมถึงชื่อนี้ครับท่าน
อืม
ตัวมันยาวมันก็คือปลาช่อนนี่แหละแต่ตัวมันยาว
เหมือน คือเหมือนงูอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
เวลามันอยู่ในน้ำมันเหมือนงูเห่า
แล้วอย่างตรงนี้เนี่ยคือโซนไฮไลท์เลยไหมคะ
อันนี้ไฮไลท์เลยสวยงามมากนะ
อ๋
ครับ
เป็นอุโมงค์น้ำจืดยาวที่
อ
24 เมตรนะที่นี่มีพระเอกนางเอกเยอะมากเลยมีตั้งแต่กระเบนราหูกระเบน
อืม ค่
อืม
ราหูเนี่ยเราเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะเลี้ยงมาหลายสิบปีแล้ว
ะ
อืม
นะมียาย่าโยโย่
ที่แบบว่าน้องๆหนูๆเวลามาก็จะเป็น FC
FC ของยาย่ากระเบน
ของกระเบนราหูนี่แหละ
นี่ไงมาแล้ว
ราหูเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวแล้วก็มีปลาบึก
อืม ปลาบึก
ปลาบึกเนี่ยเมื่อก่อนเขาไปดูตามวัดวัดเคยใช้วัดโน้นวัดนี้ที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้ในสระวัดอ่ะ
<laughs> ค่
อ่า
ตัวเท่าคนตัวเท่าเด็กอ่ะ
ะ โอ้ตัวใหญ่ๆนี่คือปลา
โอ้
ในนี้ก็มีให้ดูปลาบึกยี่สกก็หายากแล้วที่นี่ก็มีให้ดู
บึก
โอ้ซึ่งที่นี่ตัวใหญ่ด้วยเห็นว่า
ตัวใหญ่ด้วยนะอีกตัวหนึ่งที่อยู่เป็นฝูงเนี่ย
อ่า
อืม
เขาเรียกว่าเทพาเทพาก็คือฉลามน้ำจืดอ่ะ
อ๋อ
แสดงว่าเขามีความดุร้าย
ก็ไม่เชิงดุร้ายมันก็ปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่เข้ามาเป็นฝูงเหมือนฉลาม
ตัวใหญ่มากเลยนะผมมองตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มาก
เหมือนจริง
ลักษณะเหมือนปลาบึกแต่ครีบเขาจะมีความเป็นเหมือนเป็นหนวดเขานะ
แหลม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 
แหลมใช่ไหมครับ
แหลมแหลม
ส่วนโซนที่สี่ก็คือปลาต่างประเทศใช่ไหมคะมีอะไร
ต่างประเทศ
อืม
บ้างคะ
มาจากหลากหลายประเทศเลยที่เรา
อ๋อ
คัดมาเด่นๆเนี่ยก็จะมีอยู่3ตัวนะ
สามตัวที่เป็นไฮไลท์ของโซนนี้
3 ตัวที่เด่นที่เป็นไฮไลท์เด่นๆเลยที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะก็จะมี
ครับ
ค่ะ
alligator ก็ถ้าพูดไปแล้วไอ้จระเข้เหรอไม่ใช่
จระเข้หรือเปล่า
หัวมันเหมือนจระเข้
อ๋อ
อ๋อ ก็คือเป็นปลาปกติแต่ความที่ปากเขายาวเหมือนจระเข้
ปากยาวเหมือนจระเข้เขาเลยเรียกว่าปลา alligator ตัวที่สองนี่เป็นเต่าบินมันมีครีบเหมือนปลา
เออ อ๋อ
อ๋อเอาตัวที่เป็นเต่าแต่ก็มีครีบอยู่ข้าง
มันก็เลย มีครีบอยู่ข้างๆเหมือนปลา
เต่าบินเต่าบิน
ๆนะครับแล้วอีกหนึ่งตัวอะไรครับที่เป็นไฮไลท์
อีกตัวนี้เหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลยนะ
อุ้ยตัวอะไรครับท่าน
เขาเรียกว่าปลากดกลับหัว เขาจะเลื้อยไปนอนหงายเขาจะนอนหงายแล้วก็ว่ายไปอย่างเงี้ย
เอ้ย
ถ้าไปใต้แพก็จะเลื้อยไปตามใต้แพอย่างเงี้ย
ที่นี่มีค่าเข้าชมยังไงบ้างคะ
ค่าเข้าชมก็เราก็เก็บค่าบริการตามปกติเนาะเด็กเด็กเล็กกับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปเราให้เขาฟรีอยู่ละ
ครับ ก็คือไม่สูงไม่ถึง90เซนติเมตร
อันนี้ฟรีหมดเลยสูงเกิน90ก็เสียแค่19บาท
อ๋อค่ะ อื
อ๋อเสีย 19
ม
19 บาทถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็49บาทประมาณนี้
บาท โอ้ เวลาเปิดปิดกี่โมงบ้างครับท่าน
9:30 ตอนเช้าถึงบ่าย 4:30
ทุกวัน
อ๋อ
ทุกวัน
ไหมคะ
แต่เห็นว่าช่วงบ่าย 3นี่มีดำน้ำโชว์ด้วยเหรอ
มีดำน้ำให้อาหารปลา
พาเราเดินชมได้ไหมคะ
อ๋อได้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 
เนาะไปกันเลยไหมคะ
โอ้
ได้ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านครับมา
นะไปกันเลยไปกันเลยนะ
ไปค่ะตรงนี้เลยเนาะ
บอกเลยนะครับว่าวันนี้เรา enjoy กันมากๆเลยถึงแม้ว่าจะโตแล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นสัตว์น้ำที่เป็นทั้งสัตว์น้ำจืดสัตว์น้ำทะเลแล้วก็มีหลากหลายชนิดนะรวมแล้วเนี่ยกว่า100ชนิดเลย
เออ เยอะเลย อืม ค่ะ
สนุกสนานมากครับส่วนคุณผู้ชมถ้าใครที่อยากจะมาแบบเราก็ปักหมุดมาได้เลยครับที่อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะคือเปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 9:30 ถึง 4:30 นะคะมากันได้เลยส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปแซ่บเช็คอินที่ไหนรอติดตามชมได้เลยส่วนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า พลาซ่า